ขับรถน้อยมาแฮงจังเลย
โอ้ยลม
<laughs>
เจ้าคิดเบิ่งสว่างเนาะขับ40มาตั้งแต่โดนๆหาก็
ไปทางรถใหญ่เนี่ยแค่นี้ทางอย่างทางนี้ที่
แม่นแม่น
พูดมันมา
แม่นบางเทื่อนี่
ลมพัดจะตกคลองผม
รถจนอยากปลิว
ผสมปูนพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็กำลัง ตีแบบหรือว่า วัดแทกเนาะเพื่อนเริ่มก่อ เออเอา โอ้แบบมุมเทคานบ่นี่นะ ก็ฮอดขึ้นประมาณนี้มันนี่แล้วก็เทคานจังซี่บ่
เออเทคานใส่
โอ้
เอา
อ๋อๆๆแล้วก็ได้แทกไว้แบบนี้
อันนี้แท็กอิฐบล็อกนี่
โอ้
แต่ละก้อนนี่
อาๆๆได้จักก้อนจักก้อนเนาะ
แม่นบ่สาวแต๋ว จะเลยเลยเนาะ
จะเลย
จะโรยหรือจะเลี่ย
จะเลยสาวนวล
ข่อยยังบ่ได้จะโดยซำได้ข่อย
จะเลยได้ข่อย
กินบ่
ข่อยว่าหยอกเจ้า กินซะข่อยย้านเจ้าบ่อิ่ม
กินน้ำแล้วสิทอดไข่
นะ
เฮ้ยเอาแต่หัวแรกน่ะ
ข่อยย้านเจ้าบ่อิ่มได้
บ่เครื่องกลางไว้ให้ลูก
โอ้เบิ่งดู
จัดมาเป็นสองตัว
ตัวอย่างเพลงลูกบู
เครื่องกลางไว้ให้ลูก
เบิ่งดูเบิ่งดู
เนาะ กิน
ความแพงลูกแม่กินหัว
แซ่บอยู่บ่สาวแต๋ว
ลูกกินหาง แม่กินกระดูกลูกกินซีน
อันนี้เพิ่นว่าเนาะ
โอ้ยเนาะ
ตัวซีดเอาไว้ให้ลูกกิน
แม่ ครับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุขคนเด้อบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องสาวนวลคือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมมื้อนี้เดินทางมาหาทางสาวแต๋วพ่อพี่น้องเอ้ย กะสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมเนาะว่าบ้านทางสาวแต๋วเพิ่นฮอดขั้นใดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือได้ยินข่าวยินข่าวเนาะทางสาวแต๋วเพิ่นว่าอยู่ทางสาสิมาเฮ็ดเวียกพ่อพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่ามื้อใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยหามเมื่อวานนี้ก็ทางสาวนวลก็บ่ได้มาพ่อพี่น้องเอ้ย ลมลมเนาะหนาวก็หนาวพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็หนาวเนาะ จนว่าสวรรค์พ่อพี่น้องเอ้ยขี่รถน้อยเนาะมือก็จังกกหูก็แข็ง <laughs> เอาเฮ็ดจั่งใดพ่อพี่น้องเนาะหน้าที่ อะไรละ ใจของเราอยากไปพ่อพี่น้องเอ้ยต้องสู้ต้องเดินเนาะโดยถ้าบ่เดินบ่สู้อิหยังก็บ่สำเร็จอิหยังก็บ่ได้พ่อพี่น้องเอ้ยถ้าเราถอยก็คือว่าเนี่ยเนาะอิหยังก็ล้มเหลวไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่างพ่อพี่น้องต้องเฮ็ดต้องสู้ คือทางสาวนวลเช่นกันเนาะ คนเดียวพ่อพี่น้องเอ้ย ชีวิตเดินทางคนเดียวไปแบบ บ่มีจุดหมายเนาะไปเรื่อยๆพ่อพี่น้อง เอาจังใดบ่เว้าหลายใหญ่ห่างกลับไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะว่าทางสาวแต๋วเฮ็ดหยังเด้ช่วงนี้เนาะโดย พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ เอาฮอดบ้านสาวแต๋วที่เรียบร้อยเนาะ เมื่อวานนี้ก็บ่ได้มาเพิ่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เดินทางมามื้อนี้เนาะ น้ำเต็มปะดอ อุปกรณ์มาครบบัดนี้เนาะสร้างลงมือมาเฮ็ดเวียกบ่มื้อนี้เนาะ
ได้
สบายดีเด้อพ่อเด้อ
เป็นจังได๋พ่อฝากหลายมื้อ
นี่เขาก็มาแทนเขามือนี่
เอ้าเจ้ามาใหม่บ่
ทำไม
แทนไผนะแทนผู้ใดนะ
แทนเต
แทนตาเอก
ตาเป้ตาเป้
ตาเปโอผู้นั่นบ่
ตะเป
ลูกนะ
ผมมาแต่เช้าได้สองคนเพิ่นเนาะ
จะเป็นญาติเราบ่เป็นไง คันมาแทนแบบนี้เพิ่นให้เจ้าว่าเท่าใด
โอ้สาวแต๋วเฮ็ดหยังเด้สาวแต๋วมื้อนี้ สบายดีสาวแต๋ว อยู่เฮือนคนเดียวบ่มื้อนี้
โดย
น้องๆกลับบ้านมาเลย
กลับแล้วกลับแต่เช้า
โอ้กลับแต่เช้าหาก็กลับมานี่บ่ โอ้อนามัยพื้นที่เพิ่น ทักเสือทักเพอีกแล้วสาวแต๋วนี่ หนาวเด้สาวแต๋วเอ้ย ข่อยขับรถมาก็จนจัง
เย็นหมด
<laughs> เย็นหมด เย็นฮอดกกหู เอ้าหอยมาแต่ไสสาวแต๋วนี่
โอ้ยจะมาฝาก
โอ้หอยเชอรี่ เอาตามันออกเด้อ บ่เอาตาออกเมาเลย ลูกชายไปไสก็สิหมดสมอยสมิงอยู่
ประตูข้างร้านเลย
ไปหาเลาะอีกเลย ทางสิลงมือเฮ็ดมื้อนี้บ่สาวแต๋ว เริ่มก่อมื้อนี้ เอาดีใจนำ เริ่มเฮ็ดเริ่มสร้างแล้วบัดนี้อีกบ่โดนเนาะ เจ้านั่นสาวแต๋วแล้วบ่หนาวเสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ ใส่เสื้อแขนสั้นเฮ็ดเวียกเลย <laughs> อุ้ยข่อยสองโตสามโตยังหนาวสั่นอยู่เลย เว้าฮ้อนบ่เป็นบ่แหละพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดี
เอาไว้กับเตลไว้แต่ ยืนอยู่ซื่อก็ยังสั่นอยู่ทีนี้
โอ้ยหนาวแล้วข่อย ล้างถ้วยบ่
เลย
เรียบร้อยสิไปเก็บขี้ฝุ่นสิติด อ้าวพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นเนาะแต่เช้าแต่เช้า อันนี้ก็คือเป็นมื้อที่สร้างเพิ่นรวบรวมกัน มาก่อหรือว่ามาเฮ็ดเวียก ให้ทางสาวแต๋วพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ เพื่อนเพิ่นกำลังเบิกใหญ่พี่น้อง เพื่อเฮ็ดเพื่ออ้อมถือว่า แล้วเรียบร้อยเนาะ เด้อ หนาวพี่น้องเอ้ยนี่ลมหนาว 2-3 มื้อแล้วเนาะ บรรยากาศ ทั้งหนาวทั้งเย็น อยากชาวแต๋วหาอย่างงมงามอยู่ หาไม่ปิ้งปิ้งอย่างอีกเด้บาดนี้ เป็นหยังสาวแต๋วนะ หาไม่ปิ้ง
บ่ห้าม
โอ้หามิ ยังบ่ได้กินข้าวเช้าบ่
ยังอยู่
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ข่อยตาลายน้ำเจ้าได้ เอาน้ำล้นน้ำล้น เออสอนแต่เราเต้นล่องๆพี่น้องเอ้ย เจ้าเฮ็ดหยัง ปุบปับปุบปับอยู่
เอาไว้บน เอาไว้ฟ้าหมอ
โอ้เฮ็ดไม้นี่พาหม้อ โอ้ คิดว่าเจ้าสิหาไม้ปิ้งหาหนีบซี้นนะ
โอ้ยสิ
<laughs> โดยโดย
ทำเกิง
เบิ่งทางสร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังเริ่มลงมือเนาะ
เป็นยังคือว่าแม่พูดเพาะ
เพิ่น
แล้วเอาลูกเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงแล้วลูกมันหนีป่า
เอาเออแม่พูด
เอาลูกเทบ้านในเชือก
สบายดีเด้อทั้งพ่อสร้างเนาะ
เออสวัสดี
เอ้า สิมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่ดอกบ่บัดนี้
เออเฮ็ดอยู่พี่นะ
โอ้คุณสบายดีเด้อทั้งสาวนวลนะ
เพิ่งเลย
โดยสบายดีสบายดี
ตอนนี้ก็แรงเลย งานก็แรงไปที่นี่ก่อน
โดยโดย
ทางโรงเรียนป้าก่อนบ่
ก่อนจะ
ไปทางนี้
เออ
มือมานี่ก่อน
เออเออเออ
อันเฮ็ดได้นี่ทางพ่อสร้างนี่นะ
เฮ็ดเวียก
อืม
ก่อบ่บัดนี้
ก็ เออ
ก่อเฮือนสแตลนี่บ่
นั่น
โอ้โดยโดย ผมฝากคนใหม่เนาะอันนี้
สบายดีสบายดีสบายดี
สบายดีเด้ อทางพ่อสร้างเนาะ
<laughs>
โดย
มือเจ้าสิบ่ให้ว่างเลยมือเจ้านี่เนาะ
โดยคุณสบายดีเด้อเนาะ
เริ่มเฮ็ดเวียกเนาะ
นางเอกได้สะ
โดย นางเอกลงไป วันนี้วันศีลวันพระเลยมื้อนี้
โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเหมาสองเลย
ลงไปพระ โดย ทางพ่อสร้างเพิ่นดำเนิน บ้านสาวเตียว
มื้ออื่นวันจันทร์วันอังคารวันพุธก็แม่นบ้านสาวฝนเนาะ
แหมเนาะ
นี่บ้านสาวแต๋ว สามมาวัน
เพิ่นเอาลมพัดเย็นจ่อยจ้อยเพิ่น <laughs> กระตุกน้อยเพิ่นได้
เฮ็ดเวียกจักหน่อยหนึ่งก็ได้ถอดเสื้อแขนยาวไว้เนาะมันหนาว
สร้างจักคนพอนี่น่ะ
ร้อนเนาะวันนี้มันหนาว
หาคน โอ้ หาคนแฮงไวเด้อสาเนี่ย
แต่ก่อนเด้ซะ
เนาะ ที่เก่าก็ห้าคือเก่า คนก็หาเนาะ
ส่ำเก่าเพราะว่าผู้หนึ่งหยุดแต่เพิ่นมาแทนเด้นี่
หัวหน้าคือเก่าเนาะ
ไปเข้าไปทักทายสบายดีทั้ง สาวแต๋วเพิ่นก่อน
สองล้อ
ห้องเพิ่นก็ได้ผม สาวแต๋วเราพักเที่ยงใช่บ่
สร้างสวงเนาะของรอก่อนเนาะ
สองล้อต่อปูนสอบหนึ่งบ่นี่
จ้า
โอ้โอ้โอ้ถามเพื่อ <laughs> เพื่อไล่สูตร <laughs> เพราะอะไร
เฮ็ดเองบ่สาวนวล
เฮ็ดเองได้ข่อยได้ บางทีข่อยได้เฮ็ดเองเด้ซะ เวลาฉุกเฉินเนาะ ก็ได้ต่อเติมเฮือนซ่านเล็กน้อย ก็ได้สูตร
เก่า เก่าก็
เนาะเพิ่นก็อยากเอา ไปมาก่อนใส่ก่อนมาทีหลังใส่นำหลังเนาะ
บ่ฮ้อนบ่อันบ่มีอันแห่ปนบ่ ได้อยู่ดอกเนาะ ถ้าเราโบกยังว่าอันนั้นฮ้อน แม่น
โดย โดยผมเครื่อง
โอ้ยทั้งเย็นทั้งหนาวเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
บ้านเดียวมื้อนี้เนาะ
ตัดครึ่งเลยบ่พอนี่ โอ้เสียดายกระสอบมันเนาะ
ตัดอันนั้นสอบ
ตัดปากเอาพอสร้างเอ้ย
บางคนนี่เพิ่นเอาสอบไปใส่
สั่งไว้ขายเนาะ
เอาไว้ขายน้ำ
ถ่านเนาะ
คนที่ทานเนาะ
แม่
เขาเฮ็ดทานเฮ็ดหยังเด้
เจ้าก็เอาไว้เองเนาะ
เถื่อมาถามซื้อน้ำพอสร้างพอได้ยาดูดนะ <laughs>
พอใดก็ขายได้เนาะ
ขายบ่ได้เลยแถวบ้านมีไฟซื้อนะ
อ๋อบ่มีไผซื้อบ่
เอ้าคือว่าซั่น
มีแต่ขอกันเนาะพอเนาะ
ทาง บ่มีไผเอาซ้ำเจ้าบ่
คนใช้ข้ามก็ใช้ชอบแดง
ทางบ้านเราบัดซื้อยากเด้หาซื้อยากเด้
ใส่สอบเลยเดี๋ยวนี้นะ
อืม
สอบอันแดงๆนะเนาะ
เพราะว่าถ้าสอบอันนี้ก็อีกราคาหนึ่งเด้แต่บ้านเราสินิยมใช้สอบสมิน
โดย มีไฟใช้
โอ้เพิ่นก็เลยตัดครึ่งตัดครึ่งเนาะ
สองล้อต่อสอบหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ถ้าทางบ้านลูกนี่ต้องได้เก็บไว้อย่างดี
สองล้อทรายต่อสอบปูนหนึ่ง
เก็บไว้ ไว้ใส่ถ่าน
แม่น แม่น เก็บไว้ มีคุณค่าอยู่เด้ กระสอบก็ได้
หากะมาสามคนเนาะพ่อเนาะ เออ สองคน
สองคน
โดย เกือบจะดอกคนเนี่ย
โอ้ย หนาวเด้พี่น้องเอ้ย คือมาหนาวแท้หนาวว่ามื้อนี้ ทั้งหนาวทั้งเย็น ขนองสั่นบับบับ
ถ้าว่าอยู่ตามตัวเมืองนี่หนาว
แม่น แม่น
แต่อันนี้ป๊าด พี่น้องเอ้ย
ตุ้มผ้าห่มสองสามผืนก็ยังเย็นอยู่ ขับรถน้อยมาแฮงจังเลย
เจ้าคิดเบิ่งสว่างเนาะ ขับ 40 มาตั้งแต่โดนๆ หาก็
ไปทางรถใหญ่เนี่ย แค่นี้ทางยาง
แม่น แม่น
พูดมา
แม่น
ลมพัดจะตกคลอง
รถจนจะปลิว
แม่นบ่ เจ้าจื่อขนาดบ่ จื่อส่ง จื่อส่ง โอ้ พลาด จื่อฮอดส่ง
แม่น
แล้วเรา
ถามเบิ่งนำกันนะ เบิ่งนำกันนะ
คืออยู่เด้
เขาบอกบ่แม่นข่อยว่า
แม่น เมียบ่ได้อันนี้
แม่น แม่น แม่น
ก้มหน้าก้มตาไปทางใดเด้เนาะ
บ่ไล่บ่
อ่าน
แม่นอีหลี
ไปทางใด ไปทางใด
เจ้าก้มหน้าลง
ไปไสน่ะ
แม่นข่อยว่า
ไปเฮือนแม่เฒ่า
เออ เฮือนแม่เจ้าบ่
มื้อหน้าเจ้าเปลี่ยนส่งใหม่เด้อ เด้อ
เออ
ว่าจื่อส่งเจ้ากิน เจ้าก้มหน้าลง เขาว่าบ่แม่น เมียบ่ไล่ว่ะ จื่อส่งเราอะ
ส่งเราแบบมีแบบนั่นเด้ หมวดทรงเด้ มีถุงมีไทเนาะ เราไปนุ่งเรียบๆ อ่ะ ถึงหน่อยนะ ตอนนี้ก็ช่างกำลังผสมปูนพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็กำลังตีแบบหรือว่าวัดแทกเนาะ เฮือนเริ่มก่อ เออ เอา โอ้ แบบมุมเทคานบ่นี่นะ ก็ฮอดขึ้นประมาณนี้มานี่แล้วก็เทคานจังซี่บ่ โอ้ อ๋อ แล้วก็ได้แทกไว้แบบนี้
อันนี้แทกอิฐบล็อกนี่
โอ้
แล้วก็อันนี้
ได้จักก้อนจักก้อนเนาะ จังซั่นบ่เนาะ เพิ่งเคยเห็นได้นี่ แบบแทกขึ้นเทื่อละขั้นตอน
ວັດມື້ນີ້ຢ້ານບໍ່ມີຜູ້ເຮັດເລີຍເນາະ.
ພິງແດດບັດສີອຸ່ນໆແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຢູ່ໂຮມມັນໜາວສັ່ນແບບໆ.
ເມື່ອວານນີ້ບັກກາກໍມາ.
ກໍວັດແທກແຕ່ລະມຸມລະມຸມພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອວ່າໃຫ້ເຫັນມຸມກວ້າງບລັອກເນາະ. ກໍຈັ່ງນ້ຳລາວຕຽມໄວ້ປະລຸປະລໍນີ້ເນາະ. ໂອ້ ເຊົ້າແຮງ. ໂອ້ ໃຫ້ສາວແຕວເອົາຫຍັງເດ້ມາກິນນະ. <laughs> ອີກ້ວຍໝາກໜຶ່ງ. <laughs>
ຈະໂລຍເດີ ຈະໂລຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແມ່ນບໍ່ສາວແຕວ? ຈະໂລຍເດ້ເນາະ.
ຈະໂລຍ
ຈະໂລຍຫຼືຈະເລຍ?
ຈະໂລຍສາວນວນ.
ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ຈະໂດຍຊ່ຳໄດ໋ຂ້ອຍ.
ຈະໂລຍແລ້ວຂ້ອຍ.
ຂ້ອຍວ່າຫຍອກເຈົ້າ ກິນຊະ ຂ້ອຍຢ້ານເຈົ້າບໍ່ອີ່ມນະ. ຂ້ອຍຢ້ານເຈົ້າບໍ່ອີ່ມໄດ໋.
ບໍ່ ເຄິ່ງກາງໄວ້ໃຫ້ລູກ.
ໂອ້ ເບິ່ງດູ ຕົວຢ່າງແພງລູກບູ.
ເຄິ່ງກາງໄວ້ໃຫ້ລູກ.
ເບິ່ງດູ ເບິ່ງດູ ຄວາມແພງລູກ ແມ່ກິນຫົວ ລູກກິນຫາງ ແມ່ກິນກະດູກ ລູກກິນຊີ້ນ.
ອັນນີ້ເພິ່ນວ່າເນາະ.
ໂອ້ຍເນາະ
ໂຕຊີ້ນເອົາໄວ້ໃຫ້ລູກກິນ.
ແມ່ນ.
ແມ່ມັນກິນຫົວກໍພໍ ປູຊ້ຳບໍ່ລຸກ ວ່າຊິຊື້ກັນວ່າໂຕເຈົ້າແໜມທີ່ເຈົ້າມັກນະ ບໍ່ມີ ກໍເລີຍເອົາຫົວລູກໃຫ້ເພິ່ນ.
ອັນຫຍັງກໍມັກໝົດ.
ແທກໄວ້ທຸກມຸມເລີຍນີ້ເນາະ. ໂອ້ ຂີດໄວ້ ຂີດໄວ້.
ຂາຍດີເດ້. ຄົນ
ຄົນໄທ
ນີ້ ກັບອັນວ່າເອື້ອຍນັ້ນກະລາວກະນັ້ນເດ້ເນາະ ຜົວລາວຂັບລົດເດ້ ລາວກະເວົ້າມ່ວນອີກເນາະ. ດີໃຈແທນສາວແຕວເດ້ເນາະ ຕື່ນເຕັ້ນເດ້ ຊ່າງຫ້າຄົນພຸ້ນສາວແຕວເອີຍ.
ອີກບໍ່ເກີນສອງສາມມື້ດອກນີ້
ເພາະວ່າຢ້ານບາບໄປແລ້ວ
ແລ້ວຄາວດຽວແລ້ວນີ້.
ເພິ່ນຂີດຂຶ້ນເນາະ ສາວນວນເນາະ.
ຂ້ອຍກໍເພິ່ງເຫັນໄດ້ເຮັດແບບນີ້ນະ ແຕ່ລະຊ່າງເພິ່ນຄືບໍ່ເຄີຍຂີດວ່າ ເພິ່ນເອົາແບບມາດຕະຖານເລີຍ ອັນນີ້
ແບບລະອຽດເນາະ
ລະອຽດງານ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ເພິ່ນກໍພາໄປ
ສົ່ງໄປແນວໃດອັນນະ ຍ່າງໄປບໍ່?
ຂີ່ລົດໄຖ.
ຂີ່ລົດໄຖ.
ໂອ້ ຂີ່ລົດອີເຕັກ.
ໄປແຕ່ 6 ໂມງພຸ້ນເພິ່ນນະ ສາວນວນເລີຍ ໄປລັດລົດຢູ່ຫົນທາງເນາະ ພຸ້ນແຫຼະ ທາງແດງ.
ຂ້ອຍຄິດວ່າລາວຊິເມືອແຕ່ມື້ນັ້ນ ຍັງຊະເນາະ ຢູ່ຕໍ່.
ນອນມື້ນີ້ໜາວແລ້ວລະວ່າ ຕະກ້າມັນມາພໍໄດ້ ທາງນັ້ນກໍສາມ ນີ້ກໍສາມເດ້ ແລ້ວມັນແຫຍ່ກັນອຸ່ນແລ້ວ <laughs> ເນາະ. ຄືຊິໄວດອກ ສາວແຕວ ເຮືອນເຈົ້າກໍເນາະ ຊ່າງຫ້າຄົນນະ.
ໄວຢູ່ດອກ ແມ່ນ ເພິ່ນໄດ້ລົງມືເຮັດແລ້ວ ຈວດໆແລ້ວ. ຜູ້ໝູໝາກໍຈັກມາແຕ່ໃສນີ້ ໝານ້ອຍໝາໃຫຍ່ອັນນີ້.
ຄືສາວແຕວ ຊ່າງຄົນໃນບ້ານນີ້ບໍ່?
ກຳລັງໝັກປູນໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອີກລໍຖ້າຈັກພັກໜຶ່ງເນາະ ທາງຊ່າງມັນກໍຊິເລີ່ມກໍ່ພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ກໍທາງສາວນວນກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບກ່ອນເດີເນາະ ທາງສາວແຕວກໍຈະກິນເຂົ້າກິນນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍຈົບຄລິບກ່ອນ ດຽວຄ່ອຍລຸ້ນກັນຄລິບໜ້າເນາະ ມາເບິ່ງກັນວ່າທາງຊ່າງເພິ່ນເຮັດໄວສ່ຳໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກເນາະ. ວັນນີ້ກໍສັ່ນໜາວນຳແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າຊິບໍ່ຖືກແດ່ຈັກໜ້ອຍເນາະ. ໂດຍ ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ທາງສາວນວນກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບກ່ອນເດີເນາະ ຂໍຝາກຄຳວ່າສະບາຍດີ.